สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราช่อง KAMI นะคะ วันนี้พวกเรากลับมาแล้ว ซึ่งหายไปนานมากไม่หายไปทำงาน <laughs> ค่ะวันนี้เราจะกลับมาพบกับการ reaction MV ของน้องแบม MV ที่แบบว่า MV แรกของน้องเลย
ซาร่าเดียว
ใช่โซโล่เดียวของน้อง
แล้วก็อัลบั้มแรก
อัลบั้มแรกทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะคะ
ใช่
<laughs> อย่าลืมไป pre-order นะคะ
ที่มาร์คบอกว่าแกะริบบิ้นแล้วเราจะไปแกะริบบิ้นน้องแบมกันค่ะ
ใช่ค่ะ เราไปแกะรีวิวน้องแบมกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ อันไหนค่ะ
ยัง
ตื่นเต้น
ยัง ว้าว
ว้าว
น้องนางเหนียวอ่ะ
ลูกค้า
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย
ว้าว
อื
ว้าว
ม
อุ้ยท่าเต้นอุ้ย
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ท่าเต้น ยากเวอร์อยู่นะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
สีผมอ่ะ
น้องดีมากอุ้ย
อุ้ย
สีนี้ดีมากสีผมนี้ดีมากชุดนี้ก็น่ารัก
เอ้ย โอ๊ย
อุ้ยแบมแบมไง
ใส่แว่น
เอากูไปทอด เอากูไปทอด
โอ้ กู
เอากูไปทอด
กูไม่ได้ฟังเพลงเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยแม่แม่เมื่อกี้มาได้เลย
กูไม่รู้เลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยน่ารักจัง
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ย
ทำไมไม่รัดหู
อ่ะกูบอกกูจะแตกไปแล้ว อุ้ย
เอา
เอาไอ้จุดนี้
อุ้ยน่ารักเนาะ
เหนียวกูไม่รู้ ริบบิ้นกูก็หลุดแล้ว อุ้ย
inspiration มาจากการรำ เราเล่นเราเล่น อุ้ยแต่เพลงน้องดีจริงนะเว้ยดีแบบดีมากเลย
ใช่ MV ดีมากสีดีมาก
หมายถึงว่าเพลงมันฟังได้แบบเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ใช่ กูไม่ได้ฟังเพลง
กูก็ไม่ได้ฟัง จนกว่าจะเก้า
ว้าว
ว้าวโซสเต็ปขาหนึ่ง น้องไม่มีจุกแร้เลยเหรอ
โอ้โห
อ๋อนี่ไงที่ลง TikTok ป่ะทำเมื่อกี้
เออ
กึสกึส
กึ
อุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยแม่น่ารักอ่ะอยากป้อนนม
หัวอกคนเป็นแม่แหละหนึ่ง น้องครับ
อุ้ยว่าไปว่าไป อุ้ย อุ้ยตายไปละ
ยังไม่จบ
เอา มีเบื้องหลังเหรอ อุ้ยน่ารักอะ โอ้ my god กราบอภิสิทธิ์ อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยแม่น่ารักอ่ะ น่ารักเนาะมีอะไรที่มากกว่าน่ารักวะ
ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ จะตกเก้าอี้แล้ว
คุณจะตกเก้าอี้แล้ว ความลูกฉัน โอ้ย หายใจลำบากไปเลย
ไม่น่ารักอ่ะไม่น้องเขียวอะไรลูก
เขียวดอกกุหลาบหรือเปล่า
กระต่วยอะไรไม่กระต่วยกินไม่ได้นะครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเปิดไอ้นั่นดิฉันจะอวยยศลูก
อะไร เราต้องกากอาบิสด้วยนะน้องมีแต่คำว่าน่ารักน่ารัก
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเพลง
เอาความรักเราไม่ได้ฟังเพลงอะไรเลย
แต่น่ารัก
น่ารักไปหมดน่ารักน่ารัก
น่ารัก
ว้าว
ลูกฉันมีนักเต้นด้วยหนึ่ง
น้องนอนมาเลยว่ะ
ตัวปุ๊กปิ๊กแค่เนี้ย
น้องแบมตัวแค่เนี้ย
อุ้ยน้องผมลงป่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอาผมลง
แม่ จอดรถไปหามลูกกลับบ้าน
อุ้ยเอาผมลงแล้วผมสีม่วงเอออย่าคิด
อุ้ยอุ้ย อากาโม เกิดเหตุอากาโมแตกหนึ่ง
เฮ้ยผมน้องดีมากอ่ะ
อุ้ยน้องเต้นน่ารักเลย อุ้ยอุ้ยแม่ฉันรับไม่ได้
น้องแค่จับมือ
โอเคมันเป็นงาน
มันเป็นงาน
มันเป็นงานหนึ่งเป็นงานนะ แม่ทำใจหนู
อุ้ยน่ารักที่หายเลย
อุ้ยชุดน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยน่ารักอ่ะแม่
โอ้ยเต้นยากว่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยถ้าเต็มเมื่อกี้
เต้นยากเด้อ ฟ้าบ่ได้เด้อ ชุดนักเต้นหญิงน่ารักมากเลย
อืม อุ้ย เอาผมลงเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
ถูกใจอีแม่มากเลย
ห่วงเด้อ แต่เป็นงาน
ใจเย็นใจเย็น
อยากเป็นนักเต้น
กล้องดีนะเว้ย
แค่นี้ก็ติดหูแล้วฟังอ่ะ อุ้ย อุ้ยห่วง
โอ้ย โอ้ย
เต้
นี่น่ารักมาก
อุ้ย
ถ้าเต้นจริงเวอร์เออ
อุ้ยน่ารักเนาะ คืนนี้แม่จะไม่นอน แม่จะฝันอยู่เพื่อหนู อุ้ยคุณเก้เบมเบมน่ารักมากเลยอ่ะ เอาจริงปะเอาผมลงแล้วโคต
เออ
รน้อง แบบใช่น้องดีมากลูกฉันอะ โอ้ย ฉันภูมิใจในตัวลูก
ในฐานะคุณแม่
ตั้งแต่วันที่ฉันคลอดแล้วก็ <laughs> ตั้งแต่วันที่ฉันคลอดแล้วก็
และเบ่งออกมา
เบ่งออกมาแผลผ่าคลอดมันก็ยังแบบมันยังไม่หายใช่ปะ
โห
ฉันก็แบบตั้งแต่เลี้ยงให้นมลูกให้ตั้งแต่เติบโตจนสอนพูดลูกคำว่า
ผ่านานจัง อืม
มามีบามี <laughs> ฉันก็รู้สึก
ตอนนี้ลูกต่อต้านแล้วนะลูกไม่อยากได้เรื่องแบบนี้นะ
ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวลูกมากเป็นที่สุด การคลอดของฉันมีความหมาย มันแบบมันสร้างประโยชน์ต่อโลก <laughs> ฉันรักลูกฉันมาก
มันเกี่ยวอะไรกับเพลงสักนิดเลยไม่มี
ไม่เกี่ยวฉันอยากซื้อนมผงแล้วก็ขวดนมให้น้องอีก หนึ่ง รู้สึกไงคะ
รู้สึกว่า
ที่เป็นแม่ยาย ของฉัน
จะมาขอแล้วค่ะ
ล่าสุด daddy ว่าซ่า daddy ว่าซ่า
ล่าสุด ล่าสุดทวิตเตอร์แรงไม่ไหวแล้วนะคะ
จะแกะริบบิ้นว่าซ่าจะแกะริบบิ้นว่าซ่า
แรงมากใช่ เมนกู ไม่ลดหย่อนเลย ใจเย็นนะคะพ่อ เราจะไปขอให้ ค่ะ เราก็จบการ react ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ